สวัสดีค่ะ CondoNewb ช้อปปิ้งไว้ ล้อเล่นจ้าวันนี้ไม่ได้มาขายของ แต่ CondoNewb จะมาสอนทุกคนทำความสะอาดเครื่องฟอกอากาศกันจ้า
ทำความสะอาดเครื่องฟอกอากาศกันจ้า อ่ะโอเคเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวกันแล้วทำไมคะคุณเบน
อือหือ หน้าหนาวเนี่ยมักจะมาพร้อมกับฝุ่น PM 2.5 เหมือนปีที่แล้วเนาะทีนี้เนี่ยเราด้วยความที่เรามีเครื่องฟอกอากาศอยู่เนี่ยหลายคนจะชอบคิดว่าเฮ้ยเครื่องฟอกอากาศเนี่ยพอซื้อมาพอมันเริ่มจะแบบทำงานไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องซื้อไส้กรองเปลี่ยนเลยหรือเปล่าซึ่งไส้กรองราคาแพงนะและความคิดนี้อาจจะจริงไม่ใช่เพราะว่ามันสามารถที่จะ
ใช่ จ้ะ อืม ใช่ จ้ะ ทำความสะอาดได้
ถูกต้องมันทำความสะอาดเองได้แล้วก็สามารถที่จะแบบถอดล้างถอดฟิลเตอร์เองได้ก่อนในช่วงแรกเนอะเพื่อให้มันเนี่ยทำงานได้ต่อในหน้าหนาวนี้อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยกันจ้า
อืม จ้ะ ไปเลยไหม มาค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะอุปกรณ์ก็จะมีแปรงสีฟันผ้าแห้งถ้าใครไม่มีอ่างน้ำก็คือต้องใช้กะละมังแต่ว่าเราใช้ห้องน้ำของ
อ่ะ ออฟฟิศได้มัน่ต้องมีการใช้น้ำในการล้างด้วยอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้กำลังจะย้ำว่าอย่างหนึ่งสำคัญมากคืออะไรรู้ไหม
ใช ใช่จ้ะ อะไรจ๊ะ
แมสจ้ะ
ใช่จ้ะ
เพราะว่า <laughs> มันน่าจะมีความฝุ่นเยอะมากแม่สนี่ทุกคนสำคัญมากนะในการที่ทำความสะอาดอะไรพวกนี้เนี่ยเพราะว่าฝุ่นมันจะค่อนข้างฟุ้งเลยอ่ะ
ใช มา
แล้วก็อย่าลืมด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราทำในคอนโดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหาอะไรมาปูรองแบบนี้ก็ดีเหมือนกันว่าฝุ่นมันจะลงไปเราจะได้หอบไปทิ้งได้อย่างสะดวกสบายด้วยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจ้ะ
อืม จ้ะ ใช่จ้า ใส่แมส
แต่ละรุ่นเนี่ยทุกคนตัวเครื่องกรองอากาศมันจะสามารถเปิดฝาเพื่อคือมันจะมีฟิลเตอร์ก่อนหนึ่งชั้นก่อนจะเป็นไส้กรองถูกไหม
อืม ใช่จ้ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันอันนี้บอกก่อนเครื่องนี้นะ Electrolux เนี่ยเป็นของออฟฟิศ
อือฮึ
ส่วนเครื่องนี้ Honeywell เนี่ยของฉันเอง
แล้วดูสิ
ของส่วนตัว
ดูสิ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าที่บ้านฝุ่นเยอะขนาดไหน
เลี้ยงแมวเลี้ยงแมว
อ่าโอเค
เลี้ยงแมวเดี๋ยวเรามาเพื่อให้เห็นความจริง
ถอด ว่ามันเป็นยังไง
เขินจังเลย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ออฟฟิศเนี่ยฝุ่นเยอะขนาดไหน
อ่ะโอเคของออฟฟิศก็ไม่ได้ แย่เท่าไหร่
อืมเหรอ เหรอ
ก็แย่อยู่นะ ทีนี้มาดู รุ่นนี้มีความเป็นแม่เหล็กแล้วก็แบบอ่ะถอดง่าย
อ่า
พร้อมยังจ้าพอสอ
หอมนะจ๊ะ
เฮ้ยไอ้เจ้าบ้า
ติดมายันฝั่งนี้เลยอ่ะ
มันก็จะมีเศษฝุ่นเศษผมนิดหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยมันร่วงทีนี้ทุกคนในขั้นแรกอะเขินต้องไปปิดไว้ก่อน
อืม
ทีนี้ทุกคนพอเราถอดเรียบร้อยแล้วเนี่ยชั้นแรกเนี่ยเป็นชั้นที่เราสามารถนำไป
อืม ล้างน้ำ
ล้างน้ำความสะอาดได้เลยก็ให้เราแกะตัวชั้นแรกเนี่ยออกมาก่อน
อืม
อันนี้ก็เอาสามารถเอาไปล้างน้ำในห้องน้ำได้เลยนั้นในชั้นที่2เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นกระดาษใช่เป็นตัวกรองกระดาษ
กรอง
อันนี้แหละคือตัวไส้กรองทุกคนที่เขาบอกว่าเราจะต้องเอาซื้อเปลี่ยนนะแต่เนี่ยสังเกตดูว่าเอาจริงๆแล้วว่าถึง
อ่ะฮะ มันก็ไม่ได้
ใช่คือฝุ่นนะมันจะโดนดักจากตัวฟิลเตอร์ตัวหน้าสุ่ดเนี้ยไปประมาณหนึ่งคือเยอะเลยเหมือนกันนะก่อนที่จะเข้ามาสู่ตัวไส้กรองตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวลองทำกันเลยว่ามันจะสะอาดมากน้อยขึ้นแค่ไหน
สกปรกเท่าไหร่ ใช ใช่จ้ะ จ้ะ
ทุกคนลืมบอกมันมีวิธีสังเกตเครื่องฟอกอากาศบางรุ่นเนี่ยตรงไหนที่ล้างได้เนี่ยมันก็ล้างได้แต่ว่าส่วนที่ล้างไม่ได้เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยตรงนี้ว่า
อืม
do not wash ก็คือส่วนนี้เนี่ยไม่สามารถล้างได้แต่ว่ามันสามารถทำความสะอาดเบื้องต้นได้เนอะต่อไปจินนาไป
มันเป็นชิ้นอะเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สะอาดนี่กริบ
โอเคทุกคนหลังจากที่เราเอาตัวฟิลเตอร์ชั้นนอกสุดเนี่ยไปล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช
ก็อย่าลืมนะพอล้างเสร็จแล้วเนี่ยไปตากหรือว่าไปเอาไดร์เป่าเอาผ้าเช็ดให้มันแห้งสนิทก่อนนะ
่ พัดลมก็ได้
ใช่พัดลมก็ได้คือทำยังไงให้มันแห้งสนิทอะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่แห้งสนิทเราเอามาใส่เนี่ยมันจะเกิดเป็นเชื้อรา
อืม ใช
ซึ่งเครื่องกรองอากาศเครื่องฟอกอากาศบางรุ่นน่ะมันกรองเชื้อราไม่ได้
่ จ้ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเชื้อราที่พ่นออกมาแทนก็จะแย่กว่าเดิมอีก
อืม
ทีนี้ต่อไปทุกคนตัวกรองไส้กรองชั้นในเนี่ยที่เป็นตัวกรองละเอียดเนี่ยเรามีวิธีทำความสะอาดอย่างไรนะตินา
วิธีการก็คือเรามีแปรงอยู่แล้วเนาะเราก็เอาแปรงเนี่ย ปัดปัดปัด
ปาดไปตามวิธีปาดอะทุกคนก็คือให้ปาดไปตามด้านยาวของมันนะอย่าไปปาดด้านขวางเพราะว่าไอ้ตัวไส้กรองอันนี้มันโดนน้ำไม่ได้เนื่องจากเป็นกระดาษเนาะกระดาษเนี่ยมันจะมีความบอบบางนิดนึงหรือว่าใช้ไดร์ได้ไหมอันเนี้ย
ใช่ ใช่ นะ ได้สิ
อ๋อไดร์บอกผมก็คือให้ไดสวนถูกปะ
ใช่จ้ะ
ไดสวนจากด้านในออกไปด้านนอกเพื่อให้ฝุ่นเนี่ยมันออกกลับไปด้านนอกอย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ยเราอยู่ในออฟฟิศถ้าเกิดเราใช้ไดร์อะมันก็จะแบบ
ใช่ จ้ะ
อยู่ในนี้
ใช
เราก็จะตายกันหมด
่ อ่า
ขอทำบ้างได้ไหม
ไปสิ
ก็คือไปตามแนวยาวแบบนี้อ่ะค่อยๆทำไปทีละซี่ทีละซี่เรื่อยๆก็เนี่ยโอ้ดูสิเนี่ยโอ้ดูติดออกมาขนาดนี้เลยทุกคน
อ่ะทำความสะอาดตัวกรองเสร็จแล้วต่อไป ในส่วนอื่นๆที่เราใช้น้ำล้างไม่ได้เราก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดนะจ๊ะ
โอเค
นี่เช็ดให้หมดเลยนะจ๊ะ
เก็บให้เรียบร้อยนี่ตัวฝาคือแบบ ไม่ได้เลยแม่ฝาคือแย่ เราเหมือนแบบอะไรรู้ป่ะติดเราเหมือนรายการทีวีแชมเปี้ยนอะเร็วๆคุณซูจิโกะคุณต้องทำให้ทันเวลานะวันเนี้ย
อืม ค่ะ
ทำให้เร็วกว่านี้อีก
ค่ะ
เหลือเวลาอีก15 นาทีคุณต้องเช็ดหน้ากากให้เสร็จแล้ว
ค่ะ
เตือนแล้วนะนี่รายการอะไรวะแน่ๆวะเนี่ย มาสเตอร์เชฟ
นี่เรียบร้อย
เราก็มาประกอบร่างตัวเครื่องฟอกอากาศของเรากันทุกคน
มา
ทีนี้วิธีการประกอบเนี่ยอย่าลืมดูด้านให้มันถูกต้องด้วยนะ
จ้ะ
นี่ของตินนาจะมีลูกศรอยู่ด้วยว่าต้องหันด้านไหนเข้าด้านในเนาะส่วนของเบนเนี่ยมีตัวเลขอยู่ตัวเลขเนี่ยอยู่ตัวเลขเนี่ยตัวเลขของฉันเนี่ยอันนี้คือต้องอยู่ด้านนอกทุกคน
จ้ะ
พังพังพังหมดแล้วช่วยช่วยช่วย
ไม่ลงล็อกเลยเรียบนี้ของจริง
เรียบจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าหนีบถุงพลาสติกเข้าไปด้วยข้างใน
ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่นี่
<laughs> โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วจ้า
ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอน
ก็คือเปิด
เป็นขั้นตอนเหมือนกันเหรอเปิดเพราะว่าเป็นความภูมิใจของเรา
<laughs> เครื่องใช่ ใช่
ความภูมิใจของเรา
ใช่
ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่จ้ะ
เสียบปลั๊กปุ๊บ อู้นี่ทุกคนมันจะสังเกตได้เลยนะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องเราแบบ
ว้า
สกปรกมากแล้วเราเพิ่งทำความสะอาดใหม่ๆมันจะแรงมาก อากาศบริสุทธิ์ถอดแมสเลยไหม ทุกคนก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้เนาะที่เราทำคลิปสอนเพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะถอดมาเพื่อทำความสะอาดได้ก่อนแบบนี้ด้วยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองเลยแต่สำหรับคนที่แบบ
จ้ะ จ้ะ ซื้อมาเป็นปีอย่างเธอแล้วไม่เคยทำความสะอาดเลยเหรอ
เฮ้ย ฉันเคยทำฉันเคยทำ
เหรอ เหรอ
แต่ว่าฉันเลี้ยงแมวอาจต้องคนที่เลี้ยงแมวเนี่ยก็อาจจะต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยหรือว่าคนที่ชอบแบบเปิดประตูหน้าต่างห้องอะไรอย่างเงี้ยเวลากลับมาเนี่ยเครื่องมันก็ทำงานหนักเนอะก็อาจจะต้องเปิดดูบ่อยหน่อยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินไปซื้อตัวไส้กรองข้างในแบบบ่อยจนเกินไปด้วยก็สามารถทำเองที่บ้านง่ายๆเลยคอนโดก็ทำได้เหมือนกันทุกคนแล้วก็ใครที่สนใจแล้วก็คิดว่าเฮ้ยช่วงนี้มันฝุ่นมันเยอะแล้วนี่นาเราควรจะต้องซื้อไหมก็เข้าไปอ่านบทความในเว็บเราได้ทุกคนอันนี้ไม่ได้ขายของนะ
อ๋อ จ้ะ อ่ะฮะ จ้ะ ขายแหละ
คือบทไม่ใช่คือไม่ได้ขายเครื่องฟอกอากาศแต่ขายบทความในเว็บ <laughs> คือ่ว่าบทความจะบอกว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันดียังไงมันทำงานยังไงเราเหมาะจะใช้เครื่องฟอกอากาศไหมและเราเนี่ยควรต้องใช้หรือเปล่าก็เข้าไปอ่านกันได้เลยทุกคนที่
<laughs> อ่ะ ใช อืม
www.condonewb.com ด้วยจ้ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ CondoNewb ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เฮ้ยสู้สู้สู้
พัง